สวัสดีครับชาว Siam Vintage นะครับวันนี้เดี๋ยวได้เครื่องมาเดี๋ยวจะมารีวิวแบบ outdoor ให้ เพื่อนๆชาว Siam Vintage ได้ชม นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเล่นปากแตรแผ่นครั่งนะครับ ที่เราจำหน่ายอยู่เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว ให้ดูรายละเอียดในการประกอบนะครับ อ่าเวลาที่เราซื้อไปปุ๊บเราจะได้ประมาณนี้ อ่านี่คือเครื่องประมาณนี้จะได้อุปกรณ์ข้างในนะ เนี่ย ข้างในอุปกรณ์ต้องครบ นะครับก็จะมีข้อต่อลำโพงใช่ไหม ก็จะมีหัวลำโพง ก็จะมีเข็ม ห้าชิ้น ถ้าไม่ได้ครบสามารถสอบถามได้ที่ Siam Vintage ได้เผื่ออาจจะหลงลืมนะ ของครบของต้องครบ ข้อต่อปากแตรต้องครบนะ ที่ไขลานต้องครบ นะ หลักๆจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันชัดๆนะอันดับแรกเลยเวลาหลายคนประกอบไม่เป็นนะ อันดับแรกเนี่ยใส่ตัวนี้ก่อนตัวนี้เขาเรียกว่า เป็น ขาสำหรับ ปากแตรนะเป็นวัสดุอันนี้ แข็งแรงนะ เอตั้งให้ตรง โอเคอันดับแรกเลยนะ ทีละอย่าง อันดับแรกเลยก็ จะมาในเรื่องของการใส่ ติดตั้งตัวนี้ก่อนอันดับแรกขันน็อตให้เรียบร้อยเนี่ยขันน็อต นะตรงนี้มีน็อตขัน วันนี้ขันมาเรียบร้อยแล้วปกติอ่ะจะถอดออกอันนี้ขันให้เรียบร้อยให้มันขึ้นโครงแบบนี้ อันดับแรกนะ อันดับที่สองที่เราต้องใช้ก็คือ ไอ้ตัวนี้ คือ เขาเรียกว่าท่อลำเลียงเสียง วัสดุเป็นทองเหลือง ทนทานใช้ได้เป็นร้อยปีนะไม่มีพังตัวนี้อันดับแรกเลยตรงนี้ตรงนี้ปัญหาเยอะที่สุดเวลาที่คนซื้อไปแล้วประกอบไม่เป็นนะเดี๋ยวจะช้าๆให้ดูเนี่ยมันจะมีรูตรงนี้ใช่ไหมอ่า อันดับแรกเลยต้องหมุนเกลียวตรงนี้ขึ้นมา อ่า ตรงนี้มีรู ต้องประกบอย่างนี้เข้าไปสอดตรงนี้เข้าไปข้างล่างก่อนอ่า เล็ง น็อตให้ตรงกับรูตรงนี้ นะอ่าแล้วก็หมุนขึ้นไป เพื่อที่จะดันในข้อตรงนี้ขึ้นไปให้ประกบกับตรงนี้ อ่าหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปเห็นไหมก็จะดันขึ้นมา อย่าให้แน่นนะไม่ต้องแน่น อ่าให้มันสามารถ มี balance อ่าให้เป็นเป็นแบบนี้ คือต้องมี balance ไม่ใช่ว่าแน่นเอียดไม่เอาไม่เอานะ อ่า เนี่ยโอเคให้มันสามารถหมุนได้อย่างนี้หมุนได้อย่างนี้ ไม่ต้องทำให้มันแน่นนะหมุนได้โอเค ท่อนี้แค่ลำเลียงเสียงขึ้นไปเฉยๆนะอันดับที่สองในกล่องก็จะมี หัวลำโพง ตัวนี้จะรับเสียงขึ้นไปจากแผ่นขึ้นไปปากแตร ปากแตรนี่เป็นทองเหลืองนะ โอเค อันที่สองอันนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกัน เราจะ ใส่ลำโพง กล่องลำโพงเนี่ยเข้าไปกับข้อต่อท่อตรงนี้ นะโอเค ค่อยๆใส่เข้าไปค่อยๆบิดเข้าไป ขยับนิดหน่อยไม่ต้องแน่นมากขอให้มันสามารถ พอจะปิดตรงนี้แล้วก็รับเสียงแค่นั้นเองเราไม่ต้องการอะไรมากประมาณนี้ โอเค ง่ายนิดเดียว อ่า อันดับที่สามก็ ก็จะมีข้อต่อก็เตรียมไว้เลยอันนี้ง่าย ก็วางสำหรับวางวางตรงนี้ โอเค สำหรับใส่ปากแตรเตรียมพร้อม นะ โอเคไม่มีอะไรละหลังๆมันไม่มีอะไรละ อ่า โอเค เราจะมาใส่ หัวเข็มกัน เตรียมตัว หมุนขึ้นมาหน่อยให้มันได้องศา โอเคขั้นตอนการใส่เข็มนะเข็มจะแถมไปให้สำหรับ ทุกคนที่ซื้อจะมีเข็มอยู่ห้า ชิ้นนะ เข็มจะเป็นเข็มใหม่ แหลม มาเปิดขึ้นมา หมุนตรงนี้ออกนิดนึงให้มันหลวมๆแล้วก็เสียบหัวเข็มเข้าไป โอเคแล้วก็หมุนให้มันแน่นๆนะโอเคเตรียมพร้อม วางไว้อย่างนี้ก่อนนะ เรียบร้อย ง่ายนิดเดียว แค่นี้เอง เรามาดูวิธีการ หมุนลาน เพื่อที่จะเล่นเพลงละ ไม่ได้ยาก ตรงนี้จะมีรูอ่ะกล้องซูมหน่อยตรงนี้จะมีรู รูสำหรับเอาไขลานเข้าไป โอเค เสียบ เหล็กไขลาน แล้วก็หมุนเกลียว นะ โอเค อ่ะเห็นไหมเริ่มทำงานละได้ละโอเค หลักๆของเครื่องเนี่ยฟังก์ชันของเครื่องก็คือหนึ่งไขลาน เราจะไม่มี ไฟฟ้าเลย ไขลานโดยเฉพาะ อนาล็อกมากๆ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม speed สมัยก่อนน่ะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือช้ากับเร็วแค่นั้นเอง สำหรับการเล่นของเราจะไว้ตรงกลางเพื่อจะ balance ตรงนี้คือ ที่สำหรับเบรกจานเสียง นะแล้วก็เบรกโอเคตอนนี้ลานยังเหลืออยู่นิดนึง อ่าอันดับแรกมาสำหรับคนที่มือใหม่เลย การไขลานเนี่ย จะบอกวิธี ยี่สิบครั้ง ยี่สิบรอบประมาณยี่สิบรอบ หรือรู้สึกว่าตึงมือแล้วอ่ะ ไขสักพักหนึ่งรู้สึกว่าตึงๆมือแล้วแสดงว่าลานเนี่ยเก็บเต็มที่แล้วพร้อมเล่นแล้ว นะ โอเค เรียบร้อยแค่นี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราก็จะมาลองแผ่น ขอบอกอีกอย่างที่ Siam Vintage เนี่ย แถมแผ่นให้ด้วย มีเจ้าเดียวที่กล้าแถมแผ่น นี่เป็นแผ่นครั่งแท้นะเก่าแท้ที่เราเก็บสะสมไว้ เอาไว้สำหรับแถม ลูกค้าของ Siam Vintage เท่านั้น เราจะแถมสองแผ่นเลย แผ่นนี้คือแผ่นครั่งเก่าโบราณ เล่นได้หนึ่งเพลงหนึ่งเพลงเท่านั้น มีหน้าหลังหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงรวมกันแผ่นหนึ่งจะมีสองเพลง อ่านี่เราจะแถมให้แต่เราจะสุ่มให้อาจจะเป็นเพลงสากลจีนหรือว่าอินเดียสเปนแล้วแต่ เราจะเอาสภาพดีๆ ให้ลูกค้าทุกคน แผ่นต้องสภาพดีนะเราเก็บไว้โอเคเรามาลองกันเลย วันนี้มีเตรียมแผ่นมาประมาณสิบกว่าแผ่นเดี๋ยวจะลองให้พักพวกดู อันดับแรกเลยเปิด อ่าวางแผ่นก่อน อ่าเดี๋ยวจะลองแผ่นนี้แล้วกันแผ่นนี้เป็นเพลงที่มาจาก อ่า อ่านดูนะอาจจะเป็นเพลงของ ลองดูแล้วกัน วางแผ่น แล้วก็ปล่อย แผ่นวิ่งสักพักหนึ่งให้มันวิ่งนิดนึงก่อน แล้วค่อยวางหัวเข็ม วางหัวเข็มจากข้างนอกนี่คือต้นเพลง นี่คือเพลงตั้งแต่ เจ็ดสิบปีย้อนหลังไป นี่คือทำนองของ เพลงเก่า น่าจะเป็นเพลงบรรเลงนะ น่าจะเป็นเพลงเต้นรำสมัยก่อน เสียงดี เก็บเสียง วางไว้แล้วก็ เบรกไว้แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรแล้วก็โชว์ ตามมุมโปรดของท่าน นะครับเดี๋ยวลองอีกเพลงหนึ่งแล้วกัน ไหนๆเอาเพลงมาเยอะละเดี๋ยวจะลองเมื่อกี้ก็โอเคแล้วนะแผ่นอ่ะ เดี๋ยวมาลองแผ่นนี้ แผ่นนี้เป็นแผ่นของ Quicksilver เรามาดูทำนองกัน วางแผ่น อย่าลืมว่าแผ่นแผ่นหนึ่งเนี่ย เวลาเราไขลานครั้งหนึ่งเนี่ยเล่นได้ประมาณหนึ่งเพลงเท่านั้น แล้วเพลงมันจะยานแล้วเราก็ต้องเริ่มเก็บลานใหม่ อ่าอันนี้ลองลองลองดู หมุนสักพักหนึ่งวางหัวเข็มตรงขอบสุด
You're as hard to hold as quicksilver when you kiss and run away.
เป็นไงเจ๋วไหม
I dream you're mine, and then as quick as quicksilver, all my dreams
เออ
I led astray.
ภาพดี อันนี้ เร็ว ช้า พอดี
With all your charms and you slip through my fingers just like quicksilver right into someone else's arms.
โอเค วันนี้ก็ขอจบ รีวิวเพียงเท่านี้นะสำหรับ Outdoor หวังว่าทุกคน คงจะได้รับ ประสบการณ์ดีๆสำหรับ Siam Vintage นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ อย่าลืมทักมาที่เพจ Siam Vintage นะครับ สวัสดีครับ